นิทานเรื่อง สี่พี่น้อง เมื่อนานมาแล้ว มีเกาะแห่งหนึ่งที่เคยเป็นเพียงจุดพักเรือของเรือสินค้าต่างๆที่ออกเดินทางส่งสินค้าระยะไกลๆ ผู้คนที่เดินเรือนิยมที่จะมาหยุดพักที่นี่เป็นการชั่วคราว เหมือนเป็นการเอาแรงก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางอีกที และเมื่อเหล่าบรรดานักเดินเรือต่างๆได้มารวมตัวกันที่นี่ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันเกิดขึ้น จนทำให้เกาะแห่งนี้มีการค้าขนาดย่อมๆขึ้น และต่อมาก็เติบโตจนกลายเป็นแหล่งการค้าขนาดใหญ่ ที่มีผู้คนมากมาย ย้ายถิ่นฐานเข้ามาเปิดร้านและอาศัยอยู่ที่นี่ นอกจากจะเป็นแหล่งการค้าแล้ว อีกหลายประเทศทั่วโลกยังให้ความสนใจ และเดินทางเข้ามาเที่ยวกันอย่างพลุกพล่านอีกด้วย วันหนึ่ง ชายผู้เป็นเจ้าของร้านธัญพืชคนหนึ่ง ได้ตัดสินใจที่จะย้ายครอบครัวของเขาเข้ามาเปิดร้านและทำธุรกิจที่เกาะแห่งนี้เช่นกัน ไม่นานนักกิจการของเขาก็เป็นที่รู้จักและเติบโตอย่างรวดเร็ว เรือสินค้าที่เดินทางเข้ามาที่เกาะแห่งนี้ ต่างก็มาติดต่อเพื่อรับซื้อสินค้าของเขา กลับไปที่ประเทศของตัวเองเป็นจำนวนมาก และยาวนานจนมาถึงรุ่นลูกของเขา ชายผู้เป็นเจ้าของร้านธัญพืช มีลูกชาย4คน เขาได้สอนให้ลูกทั้ง4คนนั้น ช่วยกันดูแลกิจการของครอบครัว โดยการแบ่งงานกับผลกำไรที่ได้ให้กับพวกเขาเท่าๆกัน และมันก็ราบรื่นมาโดยตลอด แต่อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีครอบครัวของหนู 4-5 ตัว ได้พากันอพยพเข้ามาทำรังที่ร้านธัญพืชของพวกเขา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นที่ที่เหมาะแก่การทำรังของเหล่าบรรดาหนูมากๆ แต่ที่ผ่านมาที่นั่นก็ไม่เคยมีหนูมาก่อนเลย เมื่อสี่พี่น้องได้เดินตรวจสินค้าตามปกติ พวกเขาก็พบว่ากระสอบที่ใส่ธัญพืชในร้านนั้นเป็นรูหลายตำแหน่ง อีกทั้งประตูกับพื้นในร้านก็โดนกัดหลายๆที่ด้วย ตอนนี้หนูกำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้กับร้านของพวกเขาเป็นอย่างมาก สี่พี่น้องพากันหากับดักหนูแทบทุกชนิดที่หาได้มาวางไว้ทั่วร้าน แต่มันก็ไม่สามารถจับหนูได้เลยสักครั้ง ขณะนั้นลูกเรือคนจีนของเรือสินค้าคนหนึ่ง ได้เดินมาที่ร้านเพื่อซื้อข้าวของพวกเขา และเมื่อลูกเรือคนนั้นเห็นสี่พี่น้องก้มๆเงยๆ จึงถามด้วยความสงสัยว่า
พวกท่านทำอะไรกันหรอ พวกเรากำลังล่าหนูน่ะ แล้วทำไมพวกท่านไม่ใช้กับดักหนูล่ะ
พวกเราวางกับดักหนูไว้ทั่วทุกที่แล้ว แต่ก็ไม่เคยมีหนูมาติดเลยสักครั้ง แถมยังทำความเสียหายไม่หยุดหย่อนด้วย
ฉันพอมีวิธีนะ แต่มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะ บรรพบุรุษของฉันเล่าเอาไว้ว่า เมื่อนานมาแล้ว เจ้าแห่งมังกรได้จัดการวิ่งแข่งของเหล่าบรรดาสัตว์ขึ้น โดยที่สัตว์ทุกชนิดสามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ได้ แบบไม่มีข้อจำกัด และสัตว์ที่ชนะการแข่งขันก็จะได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแห่งความเร็ว ในวันแข่งก่อนที่จะถึงเวลาแข่งขันหลายชั่วโมง แมวกับหนูที่ต่างก็เป็นผู้แข่งขันด้วยกันทั้งคู่ ได้ตกลงกันว่า
ฉันจะนอนเอาแรงสักพัก ถ้าใกล้ถึงเวลาแข่งขัน นายช่วยปลุกฉันด้วยนะ ได้สิ นายนอนเถอะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะปลุกนายเอง
แต่แล้วเมื่อถึงเวลาแข่งขัน หนูตัวน้อยกลับปล่อยให้แมวตัวนั้นหลับอยู่อย่างนั้น และพลาดการแข่งขันไปในที่สุด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แมวกับหนูจึงไม่ถูกกัน และแมวก็จะวิ่งไล่หนูเสมอ อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ การใช้แมวจับหนูจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด บนเรือของฉันมีแมวอยู่ตัวหนึ่งที่จับหนูได้เก่งมากๆ เพียงแค่ท่านจ่ายเงินมา100 บาท พวกท่านก็สามารถเอาแมวตัวนั้นไป และเลี้ยงมันไว้เพื่อจับหนูในร้านของท่านได้เลย
เมื่อได้ยินสิ่งที่ลูกเรือคนนั้นพูด สี่พี่น้องก็สนใจมากๆ แต่ก็ติดตรงที่แมวของลูกเรือคนนั้นนั้นมีราคาที่ค่อนข้างสูงไปหน่อย แต่ดูเหมือนสี่พี่น้องก็ไม่มีทางเลือกสักเท่าไหร่ เพราะบนเกาะแห่งนี้ไม่มีแมวตัวอื่นเลย พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะซื้อแมวตัวนั้นไว้ ด้วยการออกเงินคนละ 25 บาท เพื่อเป็นการแก้ปัญหาในครั้งนี้ หลังจากที่ได้แมวมาแล้ว แมวตัวนั้นก็ได้ทำหน้าที่เป็นนักล่าที่เก่งมากๆ และเหล่าบรรดาหนูทั้งหลาย ก็พากันกลัวจนไม่กล้าที่จะออกมาขโมยธัญพืช หรือทำให้ข้าวของของพวกเขาเสียหายอีกเลย แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อน้องชายคนที่3ได้ลืมเก็บกับดักหนูที่เคยวางไว้ก่อนหน้านั้นออก และมันก็ได้หนีบอุ้งเท้าแมวของพวกเขาจนได้รับบาดเจ็บ พี่น้องคนอื่นๆ ต่างก็พากันโกรธให้กับความสับเพร่าของน้องชายคนที่3เป็นอย่างมาก แมวเจ็บแบบนี้ แล้วทีนี้ใครจะล่าหนูให้เราล่ะ
นายเป็นคนทำให้มันเจ็บ งั้นนายก็ต้องรับผิดชอบ และไปจับหนูแทนแมวนะ แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะสิ พวกเรามีกันสี่คน แล้วแมวก็มีสี่ขา ในเมื่อเราออกเงินจ่ายค่าแมวเท่าๆกัน ก็แปลว่าเราเป็นเจ้าของของมันกันคนละขา ถูกไหม ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบขาที่มันโดนหนีบเอง และก็จะเอาผ้าพันแผลมาพันให้มัน คราวนี้เราก็แก้ปัญหาได้แล้ว แล้วมันก็จะกลับไปล่าหนูให้เราได้เหมือนเดิม
แต่แล้วปัญหาของพวกเขาก็ไม่ได้จบเพียงเท่านั้น เพราะเมื่อน้องชายคนที่3ได้พันแผลที่ขาให้กับแมวเสร็จแล้ว ก็กลับทำให้มันเดินได้ไม่ถนัดอย่างที่ควรจะเป็น แมวผู้น่าสงสารจึงเสียการทรงตัวจนไปชนกับตะเกียงน้ำมัน และทำให้ไฟลุกไหม้ร้านธัญพืชของพวกเขาจนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สี่พี่น้องทะเลาะกันและเริ่มโทษกันไปมา
คราวนี้นายจะต้องรับผิดชอบ เพราะนายเป็นคนเอาผ้าพันแผลไปพันให้มัน จนทำให้ไฟไหม้ร้านของเราแบบนี้ ใช่
พี่น้องคนอื่นๆต่างก็พากันโทษให้น้องชายคนที่สามด้วยเช่นกัน เรื่องราวเริ่มเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ จนสี่พี่น้องต้องพากันเดินทางไปที่โบสถ์เพื่อให้บาทหลวงที่อยู่ที่นั่นช่วยตัดสินให้กับพวกเขา
พวกนายสี่คนเป็นพี่น้องกัน และเป็นเจ้าของแมวตัวนั้นร่วมกัน มันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะเป็นเจ้าของขาข้างไหน เพราะยังไงแมวที่พวกนายเป็นเจ้าของ มันก็ทำให้ไฟไหม้ไปแล้ว การทะเลาะกันและโทษกันไปมาจึงเป็นเรื่องโง่เขลาและเปล่าประโยชน์มากๆ พวกนายทำเหมือนกับว่าพวกนายไม่ได้เป็นพี่น้องกันอย่างนั้นแหละ ลองกลับไปคิดดูให้ดีๆนะว่าการเอาชนะกันหรือโทษกันไปมา มันมีประโยชน์กับใครไหม ฉันสงสารพ่อของพวกนายสี่คนจริงๆ เขาจะต้องอับอายแค่ไหนกันนะ ที่ร้านของเขาได้ถูกไฟไหม้เสียหายแล้ว ลูกๆก็ยังมาทะเลาะกันแบบนี้อีก
เมื่อได้ฟังสิ่งที่บาทหลวงพูดก็ทำให้สี่พี่น้องนั้นคิดได้และเริ่มเข้าใจอะไรๆได้มากขึ้นจนตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งทะเลาะกันและโทษกันไปมาเลยแต่ควรกลับไปช่วยกันซ่อมแซมส่วนที่เสียหายและทำให้ร้านของพวกเขากลับมาค้าขายได้ตามปกติเหมือนเดิมต่างหาก เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วพวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเลี้ยงแมวตัวนั้นต่อไป ส่วนครอบครัวของหนูนั้นก็พากันอพยพออกจากร้านของพวกเขาและไม่กลับมาอีกเลย